ยุงเยอะ สับหัวมันเสียดายเนาะ
โอ้
นะ
โอ้โห
อืมดูไป
เอาปลูกลงดินอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเอาลงดินอย่างนี้เลยก็แล้วทานนี้ก็เกะเกะอันนี้ไว้กิน เนี่ยเอาไปอีก
พอแล้วนั่งไงกอเดียวพอละ เอาไปปลูก
มันเพิ่งออกหัวมาใหม่
ยังไม่ทันเหลือง
จ้ะ เนี่ยเอาเรื่องแล้ว อาเฮอาหัวเก่านู่นมันเน่าหมดแล้วเนาะ ตอนมันไม่ได้ขูดโอ้หัวเยอะ ไม่ได้ขูดมันก็เน่า นี่ออกหัวมาใหม่
พอแล้วนั่นไง